Never thought I'd see you this way. Then you came to my door. I want you to say you want me, say you will be mine, say you need me tonight. I want you to say you love me. There's none above me. Just say you need me tonight. Don't wanna hear you say. Don't wanna hear you say.
ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม CHAMP cvz TV แล้วนะ กับเพื่อนๆวันนี้เรามีคนใหม่มาเล่นกันนะไอ้หัวเหลืองๆนี่แหละ
และก็อยู่กับผมชีวัตนะครับผมอย่าละ ลูฟี่ครับ
ลุงไปหาสมบัติแล้วเหรอ
ขี้เกียจไปหามั้งก็เลยมาเอาชีวิตรอดแม่งเลยใช่เปล่า
เอาแล้วทำไมไม่พูด
เขามีนามว่าแบงค์นะครับแบงค์อะ เขาอย่าเอาคลิปเนาะไม่รู้เขาเป็นอะไรก็
แบงกาโม
ฮัลโหลฮัลโหลมึงพูดหน่อยดิ
ไม่รู้
จะตายแล้วครับจะตายแล้ว
ขี้ต้องอู้ดังๆนะป่ะเฮ้ย
<laughs>
มันก็ได้ยิน
ตาย
เออ
ก็ซึ่ง part นี้เราจะทำบ้านนี้ให้เสร็จกันนะท่านผู้ชมนะ ไงเรามีบล็อกหินแค่4ก้อน ดูซิว่าในกล่องมีอะไรนะ
มันอ่ะ
หลังจากที่เราหายไปนานเนาะเราไม่ได้อัดกันนะ อะไร
ผมว่าเราไปไหนกัน
หินนะ
ท่านผู้ชมอยากรู้ว่าเราไปไหนนะ
ถามป่อที่ดูกะ
โอ้โห
กูเล่นมาได้
ก็เราไม่มีเวลาเนาะเฮ้อก็นะติดเรียนเนาะใช่เปล่าทุกคน
ที่จริงก็มีเวลาแต่ไอแชมป์ขี้ค้าน
ไม่ได้ขี้ค้านแหละมีอะไรนะงาน
มันวาดมันขอด
มันไม่ใช่วันมาขอดงานเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมมันนะ
โอ้ยบ่าวมอนไปไกลๆก่อนนะจะวางหินนะ
บะม่อนพายอ่ะบะแบ้ง
บ่าวมอน
มอน
ไหนบะม่อน
นะ
ในชีวิตจริงก็ว่าในเกม
เดี๋ยวมึงเล่นกี่คนแถวมึงเล่นกี่คน เอา มึงเล่นกี่คน
ก็เล่นกัน5 คน
ไอ้นี่เหรอไอ้นี่เหรอ
ก็แรกบ่แบ่ง
ดาบ
<laughs> อ๋อเรียกกันคนละ1 2 3
เอาเดี๋ยวให้ไม่จอบอ่ะ
เดี๋ยว
ห้าบอกควาย
อ๋อแล้วไอ้เขียวหัวเขียวหายไปไหนวะ
กำลังเอาตลาดสมบัติแทนมันแทนลูฟี่
อ๋อ ไอ้ภูมิมันไอ้ภูมิมันไปอะไรนะก่อนน้ำแข็งกันผู้ชมนะมันไปเจอที่ก่อนไปนะไปเจอก่อนน้ำแข็งกันนะ ใช่ป่ะ
แน่ หาเจอดินแดนเนี่ยกะ
มันอยู่ไหนไม่รู้ท่านผู้ชมนะแต่เรามาโฟกัสที่นี่ก่อนนะ
และเก๊กเสียงเขาตายนะ
โอ้ยตก
ถูกยิงตาย อะไรเนี่ย
โอ้แหลกแหลก
ไปตาย
แหลกมาก แหลกแหลกไอ้หมูใครตายวะ
ไปตาย
อิ่ม
บะแบ้งและขี้เก๊กเสียงตายไงอ่ะ
ต้องเล่นของเธอ
ก็อยากเก๊กอ่ะเสียงธรรมดามันไม่ฮาใช่เปล่าเสียงนี้เนี่ยเหมือนพี่บูมันนะ
มัน กับบ่ห้ามกันนะ
เอาละครับเฟสวันนี้พวกเราจะมาเปิดตำนานในเกม Minecraft
เอาเดี๋ยวอันนี้ของใครเต็มไปหมดเลยนะ
ใครพี่ซีด
เราไม่ใช่พี่ซีนะเราเป็นอะไรนะ
มีคนมาแจกบักขามแล้วบ่เฮ้ย
คนละสีในสัตว์มา
จิตจะมา
ถ้าคุณผู้ชมอยากกินก็ไป
บินหาบินหา
หาซื้อคนเดียว
ใจเราได้ทรงโครงบ้านด้วยนะเราก็ต่ออย่างนี้นะท่านผู้ชมนะเรามีขนมปัง50 อันไม่พอแต่เราก็มีอาหารเด็กนะเราไม่ได้ฟาร์มเหี้ยอะไรสักอย่างนะใช่เปล่าไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยของเหมือนเดิมมันนะเอาตกโอ้
น้องครับพี่น้อง
นี่ต้องเป็นนกแล้ว
แล้วมันจะกันทางครับทำมะเขือเปาะอะไรวะ
ฮะ
อะไรนะ
โอ้
อ๋อตอนนี้คุณแบงค์เขาน่าจะออกกันนะเพราะเรามันเขาจะกลับบ้านนั้นนะ
บักมอนมึงเล่นเลยบักมอน
โอ้ลืม
ใช่เปล่าใช่เปล่า
หยิบเอา น้ำลายหายย่อย
เอาเนี่ย
เฮ้ยเราจะสร้างให้เสร็จเลยนะผู้ชมนะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะกระจกมีกี่อันนั้นนะ
นี่เป็นปุกได้อัน
ทำไมว่ามึงไม่พูดกันเลยวะ
เก็บไข่ยิบไป
ทำไมว่ามึงไม่พูดกันเลยวะ
ไปงอปอให้ยิบ เอายิบ
พูดกันหน่อยสิ
ยิบก็ยิบบ่ะ
พูด
พูดกันหน่อยเข้าใจเปล่า
กูพูดแล้วมีคนมา ด้วยอ่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นเข้าใจเปล่า
หำ
อย่าพูดอย่างนั้น โอ้ ผมมี shovel เยอะมากท่านผู้ชมนะหลังจากที่ผมไม่ได้ดูให้ท่านผู้ชมดูนะดินใครเนี่ยเยอะมากเลย
ขอบคุณมากครับ
มึงพูดเสียงที่
ว้าวดินเยอะมาก
บักขามหวาน
เก็บ
รับขนาดครับพี่น้อง
ล้ำขนาดป่ะ
กูว่ากูเสียงเดิมดีกว่านะ
กินดูแชมป์กินดู
กูว่าทำเสียงเดิมดีกว่าไม่สมมติกูเหนื่อยละกูเหนื่อยละขี้เกียจเก๊กเสียงละมาทำเสียงเดิมดีกว่านะ
หินหมดไอเวน
ไปตอนนี้ผมกำลังเก็บ ดินนะ ดินเยอะมากท่านผู้ชมนะ
หินไม่ได้หมดวะ
หลังจากที่เราไปฟาร์มมา
ในถ้ำ
มหาศาล
ป่วย
อย่างนี้ละสวยงามพระราม 8นะ
แล้วปากขาหมดฮะ
ว้าวว้าว
มาหาขอ
อ้าวอย่า กูไปเลยพี่น้อง
เฮ้ย
แล้วมึงวางของพวกมึงเนี่ย
จะไปหูกะ
จะวางไปหน้าต่างไม่เหรอแล้วใครปิดหมด
วางไว้หน้าตาปิดหมดเลย
ใครปิดอ่ะ
ใครปิดวะ
เอ้ยอย่าให้กูรู้นะ
อย่าให้กูดูนะ
หา
จะปิดทำไม
เต้าหู้หาบอกเอง
วางอย่างงี้วางอย่างงี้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 นะ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลย
แล้วตรงนี้มันตรงกลางเหรอวะเนี่ย
ฮะ
คุณก็สัดส่วนไหนเป็นตรงกลางเหรอ
คุณ นี่ออกให้หมดคุณนี่ออกให้หมด
รับอ่ะ
คุณที่เป็นส่วนกลางเนี่ยออกให้หมดนะ
เราก็แม่งหัวว่าสูเป็นแบบนี้
โอ้
อืม
เอาที่ขุดเพชรพัง
ครับพี่น้องเรียบร้อย
เจ๋วเอาไว้ตีกูอีก
เยี่ยมเลย CHAMP
โอ้ไม่นะ
ม่อนไปเล่นนะ
เอ้ย
แม่ไปแล้ว
เฮ้ย
อ๋อแล้วยังไม่
แป๊บนะเดี๋ยวคุณมาน่าจะเข้ามาเนาะ ผมขอไปครับ
อ๋อขอบคุณด้วยวะ
ผมขอไป enchant ที่ขุดก่อนนะลืมไปไม่มี lapis
<laughs>
ตอนนี้ใหญ่มากไม่มี
ไอเวน
ตอนนี้แบบลำบากแบบโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้นะลำบากมากไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โคตรเย็นเลยเฮีย
โอ้โหจะบูดจะได้หรอกะลำบากเลย จะบูดจะได้
ลำบากอะไร ที่ขุดเลยก็ได้ปะเดี๋ยวเราอย่าใช้เพชรมากผู้ชมประหยัดนะประหยัดนะใช่เปล่าใช่เปล่า
เพชรเหลือ11อัน
เก็บไว้เก็บไว้เผื่อใช้ได้ในอนาคตนะ
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
อันห้ากระเท่าแล้วก็ใจในอนาคตอ่ะ
ช่วย สู้ มาถึงในอนาคตอีกไม่กี่วันไงสัตว์เข้าใจเปล่า
อ๋อ
นะ
ถ้าในอนาคตห้ากระ
จะโหลดโคตรมาตาย
ได้ละ
เท่าแล้วอ่ะ
ได้ละ
โอ้เนี่ยไปทางหน้านะ
จ้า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 
โอ้อย่าตกอย่าตก
เฮ้ย
เจ๋วมากเจ๋วมาก กดเลยกดเลยนะ โอเค
เอาไปพอแครอทกัน
ไปดูซิว่าแครอทโตยังนะ part นี้ท่านผู้ชมนะพี่ๆน่าเบื่อชิบหายเลยบางคนก็นะมันไม่ถุยไม่น่าเบื่อเนาะ
ไข่อุ
ไม่รู้สิ
ตบปากเนี่ย
บอย
ถ้าบางคนพูดนะ
ข้างหลังข้างหลัง
แต่ผมก็ไม่ได้ว่านะคุณว่าน่าเบื่อแต่สำหรับให้ท่านผู้ชมอยากเล่น map เราก็ต้องสร้างให้มันใหญ่ๆนะใช่เปล่าใช่เปล่า
เยี่ย เหมือน ยังไงเหมือน
แม่ของแชม
ยัง
ไปหาหมอนละ
อันนั้นมันยิ่งใหญ่กว่าเหมือนอันนั้นอีกนะเข้าใจเปล่า
เหมือน
เหมือน
มันไม่เหมือนหรอกมันใหญ่กว่าอีกเข้าใจเปล่า
โอ้ เหมือนอวัยวะเพศชาย
ไม่ใช่
เกมหามึงอ่ะ
นะ
อูแบบพ่อ
มันควายอะ
อ๋อ
โอ้แบบบอกพ่อ
นี่เราได้อย่างนี้แล้วท่านผู้ชมนะ
โอ้ยง
ยุงลายดาลายยุง
เอาเวียน
ยุงลายตัวนั้นฉันเห็นมัน
คบหา
อยู่บนหลังคา
ก็คันเหลือเกิน
ยุงแม่อยู่บนหลังคา
เดี๋ยวก่อน
ยุงแม่มึงอยู่บนหลังคาได้ด้วยเหรอวะ
ยุงแม่
ไม่รู้ดิถามพ่องดูใช่เปล่า
ไอเวน
ไอ้เวนนี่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 อันนี้เน่ได้แล้วแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เป็นยังมาก็
เอาก็ทำให้คลิปมันสนุกไงเข้าใจเปล่า
ไอ้ยะ ไปโรงพยาบาลเหรอ
เย่
แจ๋วนี่ไงได้ละเอาวางกระจกเลยที่เหลือนะ
ตือ
ไอ้จมไหนวะ
นี่กูจะค้าเอง มึงดูนะ
กูครับปลาทูให้
ปะทู
โอ
คุยปลาทู
้ โหไอ้ภูมิ
หาข้าวไม่หา
เกือบ2 stack
ปลาทูก็มา กูครับปลาทูมาแล้ว
จำกับเขาเลย
โอ้แลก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 
อาจจะจำกับเขากะ
แลกอะไรวะ
ปลาทูก็มา ตู้เย็นว่ะ
ต้องการซ้ายมั้ย
โอ้มีคนเข้ามาคุณผู้ชมนะ
ไอมอน
ไอมอน
ต้องการซ้าย
ม่อนคุง
นั่นเองนะ
มั้ย
ม่อน
เป็นในนามที่รู้จักกันครับ
มันคง
แค่
ฮะ
น่ารู้จักเที่ยอะไร
ต้องการซ้ายมั้ย
ก็เอามาเถอะนะ
มันไล่ตัวตนไปแล้วเนี่ย
ก็คือม่อนเขามีช่องอะนะเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้ง
ก็ไปกดติดตามด้วยครับผม
ลิงก์ไว้ข้างล่างนะ
ตอนนี้ช่องมันไม่มีคลิปลงเลยนะครับ
ครับ <laughs> ติดตามมาแค่9 คนเองนะไปติดตามมันด้วยผู้ชมนะ
โคตรเยอะนะครับเยอะกว่าไอ CHAMP อีกนะ
เยอะมาก
กูพูดเล่นนะ
ประชดประชดประชด
อะไร
กระจกน่าจะไม่พอเนาะ จะพอหรือเปล่าวะ มึงจะเงียบไปทำไมฮะ
เอาอะไร
กะเฮอ
มึงเอากระจกแบนหรือว่าอะไร
อันตัวเอกอูไปกะ
ตัวเอก <laughs> ตัวเอกตัวเอกอย่างนั้นเลย
ใช้กระจกแบนหรือว่ากระจกอะไร
ตัวเอ็ด
กระจกแบนกระจกแบน
ตัวเอ็ด ตัวเอ็ดใช่ไหม
แล้วกูจะเอากระจกไปจากไหนเจอกระจกแล้ว
ตัวเอกอีห่าเอ้ยฮะอะไรนะอะไรพูดอะไรนะ
เปิ้ล กระจกอ่ะกูจะ
เออ
มึงอยู่เป็นกิโลไอ้ผมไม่ได้ยินที่อะไรเลย
เอากระจกไปจาก กูบอกว่าเอากระจกจากไหน กู
กระจกอยู่ที่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วในเตาเป้าครับพี่น้อง
กันนะกูเผา
เตาเป่า
ไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะ
มากูจะช่วยวางแล้วมี64อัน
แจ๋วแจ๋ว
อัน
พวกมึงไม่ช่วยกันเลยเนี่ยฮะ
ที่คาด
ไม่เกี่ยงไว้ซาด
กูทำอยู่คนเดียวนะไม่มีใครมาช่วยกูเลย
เอามึงไม่นับกูเหรอ
ก็นับดิถ้าไม่เห็นกูไม่เห็นมึงเข้าใจเปล่า
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า มึงอยู่ไหนนบ
ข้าเตียงหือมอนตัวเด้อ
ในบ้าน
บ่โซข้าเตียงหือมอนตัว
ตอนนี้ก็
ครับผมครับครับ
เด้อ
ครับเรา
ครับเฉย
มีผลแก่ไม่พอมั้ง หลังจากที่เราสร้างแมปอะไรเศษหาของอะไรครบหมดนะผมจะสร้างรูปปั้นเนาะเป็นอนุสาวรีย์ที่เราแบบเล่นแมปนี้จนจบนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหมือน LMG เอาอีกแล้วเหรอ
ใคร
ไม่ใช่แมวรวมเอาแบบแยกเลยเข้าใจเปล่า
จกไม่พอพี่น้องมึงเผากระจกไงมึงเนี่ยไม่พอเนี่ย
ใครเป็นน้องมึง
กูไม่รู้กูไม่รู้
กูบอกพี่น้องไอ้หูโนด กูไม่ได้พูดแค่น้องไอ้เวนตบเกียนแตกแกมึงอยู่ไหนฮะ
<laughs>
ฆ่าแม่งเลย
ตบมิง
ขายภูมิขายนบเลยเหรอ
แกมีทางเห็นฉันได้หรอก
อ้าว อ้าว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 กระจกหมด
มึงออกหาแม่มึงเหรอไอ้สัส
กระจกหมด
มึงจะฆาตกรรมกู แล้วเอากูมาทำ
กูบอกแล้วกระจกมันไม่พอเพื่อน
กระจกไม่พอท่านผู้ชมนะ
อยู่หาคนซ้ายไปเถอะ
ชิบหายละ
แล้วไงบ้านเรานี่ไง
ชาหิต
นี่ไงทรายปลาเลอะขี้เต๋อเลยเอ้า <laughs> หายไปต่อหน้าต่อตา
กูปล้นมาแล้ว
เย้ย ใครมาเอาเศษนี่ไงเจอละโอ้โห48 อัน
ไหน
อะไรอะไรอะไร
กระจก
ครับเลยครับเลยครับท่านผู้ชมนี่เลยนี่เลย เหลือ2 อันเหมือนเดิม เก็บ
โนคอเซอร์
ไอ้ภูมากูแบ่งให้มึงอ่ะอ๋อ
ไหนพี่น้อง
เอาไปเลยกูมี2 stack มี1 stack มี2 stack นี่ไอ้ภูมันเปลี่ยน skin ใหม่นะ มันมีหลาย skin เนาะมัน
ให้หิวให้หิวให้หิวเข้า
ไปสั่ง skin มันบ้ามาชมนะมันแบบไม่มีใครสั่งมาเลยเนาะ
ก็กูว่างครับแต่ผมมีโปรโมชั่นใหม่ก็คือผมจะสุ่มซูเปอร์นะครับบ้าน
ดูได้ดูได้ เฮ้ยเฮ้ยน้องเกียว เห็นไหมปะเสียงเก๊ก
น้องเก
ยังมึงยัง
อุ้ยอะไรอุ้ยนี่ไง
ว่าไงนั่น
โอ้ย ไอ้ อี
โห
แค่โดน skeleton ข่มขืน
ยี่แข่สเกล นะซอมบี้สองตัวลวด
โอ้โหกระจอกว่ะ สเกลมันน่ารำคาญท่านผู้ชมนะ มันผมรำคาญตรงนี้
เราต้องค่อยๆวางครับเดี๋ยวแม่งจะพลาด จึ๊บ
เดี๋ยว
จึ๊บแล้วก็แวบ
ถ้าพลาดทีชีวิตจบไปนะท่านผู้ชมนะ
วาบเนี่ย แวบ
แวบวับ
วาบวาบไปดิวาบไปดิวาบวาบ
แวบแวบ
ว้าวว้า
โอ้ใครยิงธนูผ่านหน้ากู
ว ว้า
ไอ้เหี้ย skeleton
ว
กูวางผิดเลยเนี่ยโอ้มึงยิงกูเหรอกูก็มีแล้วเว้ย
เมีย
มึงยิงกูเหรอ นี่แน่
อ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมาทำกูพลาด
ี เนี่ยไอมอนนะไปติดตามช่องมันด้วยนะไอเนี่ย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 
ไหน เนี่ยบะม่วงเนี่ย
ให้ตายให้ตาย
ม่วงไหน
อ้อไปเหี่ยเนี่ย
ไอมอนพูดดังๆหน่อยนะผมเป็นคนพูดเงียบมาก นะ
นี่ปุ้น
สกินที่อะไรมึงเนี่ยอ้าว
เอา ให้จะตีที่มาเอาขนมปังบอกเวน
ไอ้เหี้ยไปตีมันทำไม
แล้วหมอนเนี่ยมันจะเก๋เหรอ
บักฆาตกรถ้าบอกแล้วมันเจ็บหัวเขา
แลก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 
จำตังเลยเหรอ
ทำไมกระตุกจังวะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสินะ
โอ้บอกหมอนวาบได้
เออ ทำไมวางได้วะ
แจ๋เราเสร็จได้แล้วนะผู้ชมนะ
โอ้ ทุบผิดอีกไอ้หัวคุย
อ้าวอย่าตี
เตียงกระจกเข้าใจไหม
ไข่
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางกูต้องเดินไปผู้ชมนะตรงกลาง
เฮ้ยพอด้วยวะ แชมป์พอด้วย
แชมทาน
ฮะเฮ้ยซอมบี้
แชมทาน้
ซอมบี
เยี่ยม
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เอ้ยตายตายเอ้ยเอ้ย
บอกว่า
ฆ่าไอ้บูมโอ้
ข้าวมันเหี่ย
ฆาตกรรมคน
แจ๋วนะ
โอเค คาเกอย่าบาหม่อนสีม่วงๆแค่
นี่ไงมึงจะ ทุบหาแม่มึงเหรอโอ้ย
ก็แม่ง
โอ้ ไอ้เฮียนี่ นี่กูจะวางได้แล้วแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มึงอยู่ไหนวะอีเวน
ไป
หมอน
เอาดังๆ
กูดัง
กูดังเลย
นี่แหละ
กูแบบอ้า
โอ้ไม่ใช่พูดอย่างนั้นโอ้ย
พายบอกว่าเอ้ยกระเป๋าห้าบาห้า
ไปวางต่อวางต่อ
กระเป๋าห้ากระเป๋าห้า
สีดำ
เออคิงเข้ากระเป๋าห้ามันมีของ
นี่เน่เน่ได้อ๋อยัง
จำเป็น
อาหารอาหารอาหาร
เน่เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะ
ไอ้แมงมุมแมงมุม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แมงมุม
แมงมุมขยุ่ม
ไป
บะมอนบะมอน
หลังคา
แมงมุมตัวหลังทำไม
เออ เฮ้ยสะดุ้ง
สะดุ้งสะเด็นนะสะเป็นเตะสะแปะ
เห็นมาแพ้เป็น skeleton นะ
สกิลไหมสกิลไหม
เสร็จยัง กูวางประตูให้แล้ว
ตายแล้วปีเดียไปไหนตาย
นี่
ขอเข้าหน่อยผม
วางวาง
ขอเข้าหน่อย
เอาวะ เอาหน้า
นี่ไง
บัดได้จะจบคลิปบัดได้จะจบคลิป
เน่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 ได้แล้วโอ้โหกินนี่อะไรนักหนาวะกู
แหกตาขาพ่องแล้วนะ
แหกปากหาความฮาไง
โอ้ยมากเลยนะ
ใช่เปล่า
อย่างทิ้งอย่างทิ้งอย่างทิ้ง
ไอ้นบมึงบอกให้น้องมึงเงียบมาหน่อยดิ
เงียบป่ะ
เออ
ไปอยู่กับเปียกไป
เน่ผู้ชมนะ
ไปอยู่หน้าโรงเรียนเหรอได้ไปหา
ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว
บอกให้ไปอยู่ศาลาหน้าโรงเรียนเหรอได้ไปหา
ไอภูมิเราจะทำอะไรกับหลังคาดี
เฮ้ยโทษ
ไอภูมิ เราทำไงกับหลังคาดี
ก็บอกว่าไปอยู่ปุ่น
มันหมามีขายแล้ว
เงียบหน่อยครับเงียบหน่อยเข้าใจไหม
โอ้ยไอ้เหี้ย
ก็มันแบบมีไข่แรกกันไปอยู่ปุ่นกันนะได้ไปหา
จด จด จด
ไอสัตว์มอนเอ้ย
ไปอยู่ปุ่นกันนะได้ไปหา
มึงเล่นอะไรมอนมึงเล่นอะไร
อยู่ไหน
นะอยู่ไหนนะ
Shut up.
อยู่ไหนอยู่ไหน
ติดตรวจโควิดปุ่น
ติดต่อโควิดพร้อมอ่ะ
มาตรการใหม่เนาะ ปะ
นอบเอ้ย
มาตรการเก่าแหละ
แชม
อะไร อะ
มีตรวจเหรอ
ตรวจผมไม่มีแล้วพี่น้อง
หัวมึงติดต้นไม้
เก็บโทรศัพท์ไว้ตัวนะ
กินกูก็จะหมดแล้วมาต่ออะไรเมื่อกี้นะ เอาอะไร
ตะกี้รุดเหรอ
ไม่หลุด
มาต่ออย่างเงี้ย
ว่าเมื่อกี้เสียงรบกวนนะท่านผู้ชมนะเราก็เลยตัดไปเนาะ
ตะกี้ครูมา
ขึ้นไปได้ไงครับ
โอ
ก็บัน้ไดแล้วไงครับคุณไม่เห็นเหรอ
โห
พี่บี้อะไรเอาอะไรเนี่ยเอา
ครับ
มาครับ
แพ้คิงเอาเพศไหนมา
ไหนกูมาละไหนกูมาแล้วผู้ชมนะ กูขอเอาเฮียนี่ออกก่อน
ใส่กองมาช่างใส่กองหลักด้วย บักเยนี
แอป่เปิ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ล
จะไฟจะไฟจะไฟกันฮะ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  ลุงบอก
เออลงหน้าไปบ่
ไหน
ไหนไหน
เอนเดอร์แมนบักว่ะ
อีกไหนอีกไหนอีกไหนอีก
เอนเดอร์แมนบักว่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวตันยิงคิงอยู่บอกว่าคิงไม่เห็นกะ
อะไรยิงอะไรยิงอะไรยิงใคร
ป้องกันห้ากำภูมิ
เด็ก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  เด็กมาเด็กมาเด็กมา
ห้ากำลัง
อุ้ยตีคิงแล้วเนาะต้องเติม
เฮ้ยเดี๋ยว
ห้ากำลังย่างขึ้นบัวโซเดียมมาคล้องกันอยู่
เกือบตาย
เอาเล็กไปเอาเล็กไปแผ่พันเนี่ย
เฮ้ยซอมบี้ทุบประตูว่ะมันเป็นไรประตูแข็งแรง
ขอหน่อยขอเล็กหน่อย
กู ไม่เห็นซอมบี้ทุบประตูได้เลยนะ ทีนี้
มาเกิดหูกะ
เปลี่ยนอัน
เน่ได้ละโอ้โหเสร็จ
ไหนต้องปีนทุกประตู
อุ้ยแมงมุมแมงมุม
อยู่ด้านเนี้ยอยู่ด้านเนี้ย
ทำไมอย่างไปกด
ตีมันดิเดี๋ยวมันพังประตู
ฮะ
ตีมันเดี๋ยวมันพังประตู
ช่างแม่ง
ไว้
ของใครบ้าของใครวะ
มันพังประตูมันพังประตูมันพังประตู
บอกคนดู
โอ๊ยโอ๊ย
มันเกิดของอย่าง
บอกคนดูที่เหียว่าอยากให้เล่นเกมเนี่ยมาที่สุด
มันเกิดอยู่
โอ๊ย
ท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็รอโทรศัพท์ใหม่เลยนะ
ลาย จะตายแล้วโอ้
รอ
เอาซะ
โอ้
ให้ผมโทรศัพท์ใหม่ก่อนนะเดี๋ยวผมจะได้
ดังเลยเวน
เอามาเอามา
รับปากสัญญานะ
ไม่
เฮ้ยปีเตอร์อยู่ในบ้านปีเตอร์
ถ้าหาตายชีวิตนี่ห้ามเหลืออย่างละ
ปีเตอร์ปีเตอร์ปีเตอร์
บอกคุย
การเกมไอ้เหี้ย
ปีเตอร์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 มึงขึ้นมามึงขึ้นมาโอ้
อุ้ยเชี่ยน้องเขียว น้องเขียว
แม็กซาบะ
น้องเขียว
บอกว่าสีเขียวบอกไปแมงสาบ
ไหน นี่กันนี่กันนี่กัน
ปีเตอร์ปีเตอร์ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันนั่นแหละ
ปีเตอร์ฆ่ามัน
มือชิบหายแล้วผู้ชม
สะดุ้งหมอนหมอนมดนึกว่าโอ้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 
อะไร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 
โอ้โอ้จ้อย
อย่างกับคนจะเป็นจะตายไอ้เหี้ย
ตะกี้มันคีเปอร์ต่อหน้าต่อตาโอ้ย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 
โอเค
อยู่ในน้ำ
โอ้ย
ไอมันวิ่งอย่างนั้นวิ่งอย่างนี้นั่นนะ
ตามเนาะ
เยี่ยไปไปไปเดี๋ยวไป
ว้าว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 เรามีหิน14ก้อนนั่นนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอ้โอ้โอ้
ไอ้แซมคิดกันนั่งคัสมาธิไป แต่หาช้าบอกไป
เยี่ย เยี่ย
ชาก็ต้องการกาแฟ
เยี่ย
อร่อย
ตีลิขสิทธิ์มุกหาเอามา
ไม่มีมุกหมดแล้วมุกหมดโทษทีนะ
เตียงนอนอยู่ไหนให้เช็ค
ยุงยุง
ไปซื้อเต็มๆร้านค้าบ้านป่องก็ได้
เฮ้ยเตียงนอนอยู่ไหน
กูเรียน
เตียงนอนอยู่ไหน
อยู่บ้านรักอะ
หาโขดกลางเลยเป็นคนติด
ไอ้ ภูมิกูต้องกระโดดว่างเนี่ย
เป็นคนแบบมีเกาะฮะ
นบนบ
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ระเบิด
นบนบนบ
ระเบิดตุ้ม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 
นบนบ
อย่านะอย่านะอย่านะกูขี้เกียจ
ตุ้ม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 
นบ
มันระเบิด
กูขี้เกียจ
ป่านบ
เออ
กูขี้เกียจ
ไปหาเตียง
ฮะ
ไปหาเตียง
ในบ้านบะหินท่านเลย
โอ้โหโอ้โห
บ้านผม
บ้านปะหินบ้านรีสอร์ท
เนี่ย
ว้าวมี creeper สองตัว
บอกควาย
หัวขาด TNT ได้อยู่
เนี่ยในบ้านเนี่ยเซฟเลยเซฟเลย
เออนะผมวางนะเออ
เซฟเตียง
แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับแจ๋วไอ้ภูมิวางอย่างนั้นแหละดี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 งามดีงาม
เก็บลูกธนูหูเหีย
ทำข้าช่วยยิงฮะ
ไปเจ้าเนี่ยบะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
รับผมจะได้รับกันนะ ตาดิดำคือลืมมันแล้ว
โอ้โห เอาแหมแล้ว
ตาห้ามไม่ดำนะแต่ปากดำ
กินสูบบุหรี่
ไอ้บี้
ขี่ไปโอ้ดังเปิดได้ยินโอ้
ไอ้ปี้ตูด
ปลากินดำไม่กินสูบบุหรี่
นี่ครับเอาเรื่องแต่มาโอ้
เขาบอกว่าปากเหลือง
เคี้ยวเหมือนกัน
เอาเว้ยได้แบบ
ปากเหลืองยังไงวะ
ปากดำมันเกี่ยวกับแบบ
ถ้าเคี้ยว
ฟันเหลือง
เหลียงเหมือนกัน
นี่มันเกี่ยวอะไรกันวะไอ้สัส
ท่านผู้ชมนะผมขอจบไปเท่านี้ก่อนเด้อเราจะสร้างไปต่อเลยนะ
เราจะสร้าง
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปมันยาวเนาะ
ห้ามโจ้เหมือนเตี้ยโอ้ มันโคุย
ขอตัวลาไปก่อนเด้อ
บาย
ตีกูอยู่บ๊ายบายนะท่านผู้ชมนะ